ก็เหลืออะไรไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะฮะแต่ผมว่ามันก็ทำให้เรานอนดึกกันสุดๆจริงๆนะฮะวันนี้นะแข่งกันตั้งตี 3นะฮะสำหรับคู่ดึกของเรานะคู่สุดท้ายของพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ 12 นะครับผมก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเปิดบ้านรับการเยือนของเอเวอร์ตันนะฮะวันนี้เรามาคุยก่อนเกมกันหน่อยนะฮะว่ามีอะไรน่าสนใจสำหรับเกมนี้บ้างนะฮะแล้วทำไมแมนยูต้องชนะให้ได้นะครับผม มาก่อนอื่นนะฮะเรามาคุยถึงข่าวดีของเกมนี้ก่อนแล้วกันนะฮะมีนักเตะหนึ่งคนนะห่างหายไปจากทีมของเรา1ปีเต็มนะฮะนั่นคือทางด้านของมาร์ติเนสนะฮะเขากลับมาแล้วครับผมและวันนี้คาดว่าจะได้มีชื่ออยู่ในทีมแน่นอนนะฮะแต่ต้องมาดูว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองแต่ก็ไม่ต้องคิดนะผมว่ายังไงก็น่าจะเป็นตัวสำรองแน่นอนนะฮะและมีหนึ่งคนนะฮะที่บาดเจ็บไปและกลับมาแล้วนะฮะตอนนี้คือคอบบี้ไมนูนะครับผมก็น่าจะมีชื่อสำหรับตัวสำรองของเกมเราในวันนี้แล้วนะครับและยังมีอีกหนึ่งสถิตินะฮะนั่นคือเป็นวันที่ครบรอบ1ปีของรูเบน อโมริมนะครับผมก็ congratulation กับรูเบน อโมริมด้วยนะฮะที่เป็นการครบรอบ1ปีและเป็นช่วงที่ยูไนเต็ดเรามีผลงานที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับผมก็หวังว่าวันนี้จะเป็นการฉลองครบรอบ1ปีที่แบบ happy ending แล้วกันนะครับผมและอีกหนึ่งสถิติคือรูเบน อโมริมนะฮะคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะและทีมแรกที่เขาสามารถเก็บชัยชนะได้นั่นคือเอเวอร์ตันนั่นเองนะฮะเป็นการเปิดบ้านรับการเยือนของเอเวอร์ตันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับผมและชนะคือกดไป4เม็ดเลยนะฮะสำหรับแมนยูของเรานะฮะก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดีแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นการครบรอบ1ปีและกลับไปเจอกันอีก1ครั้งด้วยนะครับผมทีนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าว่าทำไมยูไนเต็ดถึงต้องชนะให้ได้ในวันนี้นะฮะและถ้าเป็นไปได้ต้องชนะให้เกิน3ลูกขึ้นไปด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะฮะแมนยูของเราอยู่อันดับที่10นะครับผมมีอยู่18แต้มนะฮะแล้วก็สเปอร์เมื่อวานนี้พลาดท่านะแต่เขาก็ยังมีลูกต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าเราเขาเลยอยู่อันดับที่9นะครับผมนะเรามาดูกันหน่อยว่าที่4ของเราตอนนี้เป็นใครก็คือแอสตันวิลล่านะแอสตันวิลล่าตอนนี้มีอยู่21แต้มนะฮะแต่ลูกต่างประตูได้เสียของแอสตันวิลล่าเนี่ย4ลูกครับผมแต่แมนยูของเราตอนนี้มีแค่ลูกเดียวนะฮะนี่เห็นเข้าใจหรือยังว่าทำไมผมถึงบอกว่าเราต้องชนะ3ลูกถ้าเกิดเราชนะ3ลูกขึ้นไปเนี่ยเราจะขึ้นไปอยู่ top four ทันทีนะครับผมโอ้โห แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วนะฮะถ้าหากเราขึ้น top four ได้ในสัปดาห์นี้นะผมว่ามันไม่ได้มีความสำคัญกับการที่บอกโอ้โหจบฤดูกาลเราจะจบ top four หรอกแต่มันเป็นขวัญกำลังใจของทั้งนักบอลสตาฟโค้ชแล้วก็ตัวแฟนบอลเองนะครับผมเพราะว่านี่คือจะเป็นการขึ้น top four ได้แบบเต็มภาคภูมินะของจริงของแท้นะฮะไม่ใช่การขึ้นแบบว่า10นาที20นาทีแล้วลงนะครับผม ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าถ้าหากว่ามันยิงไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็อยู่ที่ 5 อยู่ดีนะครับผมนะเพราะว่าคะแนนก็จะเป็น 21 แต้มเท่ากับแอสตันวิลล่านั่นเองนะครับผมทีนี้เรามาคุยถึงสถิติที่เจอกันหลังสุด 10 ครั้งนะครับผมผลรวมทั้งหมดเนี่ยคือเสมอ 3 แพ้ 1 และชนะถึง 6 นัดเลยนะครับโดยเรียงอย่างนี้นะฮะเราพูดถึง 10 นัดนะโดยเรียงนี้นัดแรกคือเสมอครับผมแล้วก็แพ้ครับหลังจากนั้นชนะรวด 6 นัดเลยนะฮะและ 2 นัดหลังสุดที่เจอกันนั่นคือการเสมอกันนั่นเองนะครับนั่นก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะเพราะว่าโอเคว่าตามสถิติแล้วเนี่ย10 นัดเนี่ยเราแพ้เขาไปแค่ 1 นะ แต่ว่า 2 ครั้งหลังสุดดันไปเสมอเนี่ยแหละเป็นอะไรที่ต้องมานั่งดูกันอันนี้คือจากทุกถ้วยเลยนะผลเรียงทั้งหมดมาเลยนะ10 นัดหลังสุดนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับสถิตินะครับผมคืนนี้นะฮะใครอยากชมฟุตบอลไปด้วยกันนะฮะก็มาเจอกันได้ที่แอปดำนะครับผม Visa Channel จะไลฟ์สดเชียร์ไปพร้อมกันนะครับผมใครยังไม่ได้นอนนะใครแบบต้องทำงานตอนตี 3นะครับใครหรือว่าใครอยากดูนัดนี้มากๆก็มาดูเป็นเพื่อนกันนะครับผมมาแต่ไม่มีจอให้ดูนะครับเป็นการพูดคุยไปเรื่อยๆนะฮะระหว่างชมเกมจนตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมเลยนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์กันหลังเกมเล็กๆน้อยๆนะฮะเราก็จะอยู่กันถึงเช้าเลยนะฮะยังไงก็มาอยู่เป็นเพื่อน Visa Channel ด้วยนะฮะในแอปดำนะครับผมสำหรับการคุยก่อนเกมผมว่ามันก็ประมาณนี้แหละไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านี้นะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะและอย่าลืมกดติดตามช่อง Visa Channel ไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละครับแล้วเจอกันตี 3ครับผม